สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอพารวย channel ครับ เมื่อนี้พาพี่พาน้องไปอีสานใต้ครับ ไปพบกับ อ.อนุชิตครับ ซึ่งขณะนี้เพิ่นก็อยู่พร้อมกับทีมงานอีสานใต้ครับขุมทรัพย์พญานาคทิศพันธ์ครับ อันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณขุมทรัพย์พญานาคทิศพันธ์มาณโอกาสนี้ด้วยครับ ที่เอื้อเฟื้อคลิปวิดีโอนี้มาให้ขอบคุณครับ เอาพี่น้องเข้ามาฟังมาเบิ่งนำกันว่ามื้อนี้ อ.อนุชิตเพิ่นสิวางแนวทางตัวใดเพิ่นสิเขียนเลขตัวใดให้ครับ ส่วนงวดที่ผ่านมาครับ เพิ่นเขียนให้ สามแปด ครับ แต่ออกแปดสามครับก็ถือว่าเข้าเต็มๆครับ เข้ามาแล้วห้างวดติดแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ส่วนงวดนี้เป็นจังไดก็ตามแอดมาครับ
ครับคุณผู้ชมนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ ปู่ผ่านร่างนะครับ อาจารย์อนุชิตหรือปู่อนุชิตนะครับ เขียนให้นะครับ คุณผู้ชมนะครับแอดก็รู้ยากเหลือเกินนะครับ ในส่วนตัวเลขนะครับ ที่เขียนให้นะครับเพราะเข้ามาหลายงวดแล้วคุณผู้ชมนะครับ ที่ปู่ผ่านร่างและเขียนให้ต่องวดเนี่ย แม่นจริงๆนะครับ นี้ก็ก็ หนึ่งกันยายนหกห้านะครับ เดือนนี้นะครับ เลขปู่อนุชิตนะครับ หลวงปู่ผ่านร่างและเขียนเลขให้นะครับคุณผู้ชมแอดก็ตามให้อีกแล้วนะครับ ก็ ตัวเลขนะครับดูด้วยกันนะครับเมื่อกี้นี้วงแอดดูแล้วนะครับตัวข้างบนน่าจะเป็น หกสี่เก้าหรือเปล่านะครับ หกสี่เก้า หกกับเก้าดู หกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับเนาะหกกับเก้าตัวเดียวกันอาจจะเป็นหกเก้าหกก็ได้นะครับหรือจะเป็น หก สี่หกนะครับอ่ะตัวเลขสี่นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าดูเหมือนกับเลขแปดก็ได้มั้งเนี่ยเนาะวง แต่จะเป็นเลขสี่แต่จะไม่มีหางยังงงนะครับอ่ะ นะครับก็แล้วแต่ใครจะเห็นนะครับอ่ะเห็นแบบไหนก็จัดแบบนั้นนะครับ ด้านล่างนะครับด้านล่างก็จะเป็น สองแปดเก้าหรือเปล่านะครับเนาะ เลขสองเลขอะไรนะครับสองแปดเก้าหรือเปล่า นะครับถ้าใคร ดูออกก็พิมพ์คอมเมนต์บอกด้วยเด้อนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ เลขปู่อนุชิตใช้สมาธิ นะครับ ปู่ผ่านมาก็เขียนให้เลยนะครับอันนี้คือปู่อนุชิตนะครับตรงนี้คือ จุดไฟถวายหลวงปู่นะครับทุกวันเช่นเดียวกันนะครับที่นี่นะครับที่นี่ก็กระท่อมหลวงปู่สวงนะครับ นะครับเป็นกระท่อมหลวงปู่สวงเช่นเดียวกันนะครับที่นี่ เอ็ดก็จะมาทุกงวดเหมือนกันนะครับเนาะก็ ครับอ่ะคุณผู้ชมนะครับอ่ะเนี่ย ที่จุดไฟหลวงปู่นะครับอาจารย์นุชิต ก็ถวายหลวงปู่เนาะก็เป็น นะครับเนาะเป็น ทำกระท่อมโตมา แบบนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะมีว่าวนะครับ เนี่ยกระท่อม ปู่อนุชิตนะครับเดี๋ยวเราจะไปดู หลวงปู่สวงนะครับ ที่อัญเชิญมานะครับที่อัญเชิญมาที่ พี่ดอกเตอรสุดาวดีนะครับกิติภูวนนท์นะครับที่เป็นเจ้าภาพนะครับองค์ที่นี่ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสระนะครับคุณผู้ชมนะเป็นสระแล้วก็จะมีว่าวด้วยนะครับว่าวหลวงปู่ ด้านนี้ก็จะเป็น พญานาค นะครับเนาะด้านนี้ก็จะเป็นปู่พญานาค นะครับคุณผู้ชมนะครับอู้ทาสีทอง อ๋อไม่ใช่ทาสีทองครับ ยังไม่เสร็จนะครับคุณผู้ชมต้องใช้เวลานิดนึงนะครับเนาะอันนี้ต้นโพต้นไทรนะครับอยู่เดียวกันอยู่ด้วยกันนะครับต้นโพต้นไทรอยู่ด้วยกันนะครับอ่ะ นะฮะ ก็ตามนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับตามนี้เลขนะครับอ่ะใครชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นเลยเนาะ นะ ตามแอดดูแล้วนะครับตัวเลขน่าจะเป็นหกสี่เก้านะครับหกสี่เก้า เก้าหกตัวเดียวกันนะครับ นะครับอาจจะเป็น สลับสี่เก้าหกก็ได้นะสี่เก้าหกหรือหก เก้าสี่หรือว่า สี่เก้าหกก็ได้นะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสองแปดเก้านะครับสองแปดเก้านะครับ นะปู่ว่ายันให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่นี่คืออะไรเนี่ยคุณผู้ชมคืออะไรนะครับอ่ะ ปู่ยันรอบข้างให้เอาเลขให้อยู่แล้วนะครับ จากการดูของแอดนะครับคุณผู้ชมนะครับด้วยสายตาดูแล้วก็น่าจะ เป็นประมาณนี้นะครับนะ เลขที่ด้านบนก็จะเป็นหกสี่เก้า สองแปดเก้า นะครับ เลขปู่ประทับนะครับเลขปู่ผ่านร่างครับเห็นว่าปู่เขียนไว้เลขอะไรบ่ทางนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับเราก็ ไม่ชัดนะ ปู่เขียนเลขอะไรเยอะแยะนะ มีหรือเปล่านะครับอ่ะ แล้วแต่ใครจะเห็นเอาเอาเป็นนี้ดีกว่านะครับ คุณผู้ชมอ่ะตัวเลขนี้เลยนะครับอ่ะ อ่ะเลขตามนี้เลยนะครับ ปู่เขียนเมื่อสักครู่นี้นะครับอ่ะเป็นว่า หกสี่เก้าหรือว่า อ่าจะตีเป็นสี่หกหก สี่เก้าเก้าหรือก็ได้นะครับเลยคุณผู้ชมแล้วแต่จัดเพราะมันเลขเดียวกันเนาะ นะครับแล้วก็ สองแปดเก้านะครับนะตัวเลขนะครับอาจจะเป็น เก้ากับหกอาจจะเป็น สองหกแปดก็ได้สอง สองหกแปดก็ได้เนาะสองแปดหกก็ได้อะ ถ้าใครจะชอบจะจัด ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับ เน้นๆนะครับเพื่อเลขตรงกันนะครับนะเพื่อเลขที่ชอบ เอฟ ซี ชอบนะครับก็จะจัดไปนะครับ อาจารย์อนุชิตนะครับเนาะ ก็แม่นเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมถ้าชอบก็จัดนะครับเลขอาจารย์อนุชิตก็เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับเนาะท่านเขียนให้ก็บางทีก็สามตัวสองตัว เข้ามาตลอดนะครับคุณผู้ชม เลขอาจารย์อนุชิต สิขรภูมินะจังหวัดสุรินทร์นะครับ ท่านก็มีญาณพิเศษนะครับญาณพิเศษแบบไหนครับก็คือ หลวงปู่สวงชอบให้ทำโน่นทำนี่เรื่อยเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะ ขุดสระไม่ว่าจะทำกระท่อมหลวงปู่ นะครับมีสระลึกเหมือนกันเลยนะครับเนาะ ดำนาตามหลวงปู่เช่นเดียวกันนะครับอาจารย์อนุชิตนะครับ นะครับอ่ะ เราเนี่ยก็ทำกระท่อมเรื่อยๆนะครับแอดก็ได้มาช่วยเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม ก็มีน้อยทำน้อยมากก็ทำมากนะครับ เอฟ ซี ก็ เคยมาช่วยเช่นเดียวกันเด้อใน เอฟ ซี บางท่านก็มาถึงนี่เลยนะครับเนาะมา กระท่อมอาจารย์อนุชิตแอดมาทุกงวดนะครับเนาะ ก็เอาธูปเทียนมาถวายน้ำมาถวายท่านตลอดนะครับที่นี่นะครับเพราะว่าไหว้หลวงปู่ด้วย ขอพร เนี่ยด้านรอบๆก็จะมี กระท่อมหลวงปู่เสร็จแล้วก็ยกสูง อุ้ยกระท่อม ครับ
ต้องอาเตียงเราสมคุณในเอาที่อะไรไป
ห้องอาจารย์อนุชิตนับดูประตูครับคุณผู้ชม ประตูอาจารย์อนุชิตนะครับประตูห้องเล็กนิดเดียว
คอยโกนเจ้าที่การที่เออ อาพุทโธนะโมพุทธายะ พุทโธนะโมพุทธายะสมอจือขัง
สาธุสาธุ สาธุนี่ประตู
ตาวิรูปักขี
หลังจากที่ปู่อนุชิตท่านทำเสร็จแล้วก็จะมี จอมปลวกขึ้นด้านล่างด้วยนะครับงวดก่อนนี้ก็ให้เลขเขียนเลขให้แม่นกันนะครับ ก็คือให้เลข แปดแปดหกนะครับเนาะตรงนี้ก็คือ ที่ปู่ผ่านร่างนะครับ แล้วก็ให้ อ่าที่ให้เขียนทำเลขวันนั้นก็มีเขียนแปดสาม เก้า อ่าแปดสามหรือหนึ่งแปดสามหรือแปดสามนะครับ เต็มเต็มเลยนะตรงนี้ วันนี้ก็ให้แม่ครู จุดเอาด้วยนะครับงวดนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับรอ เดี๋ยวครับหาแม่ครูก่อนนิดหนึ่ง ส่วนแม่ครูทำอะไรครับแม่ครู
ไม่ได้ทำอะไร
งวดที่ผ่านมาแม่ครูให้ได้นะแม่ครู เขียนเขียนให้เต็มเต็มเลยไหมแม่ครูเขียนอะไรให้วันนั้นนะ แปด
สามแปด
สามแปด
ห้าศูนย์
อืมห้าแปดกับ
ห้าศูนย์
อ๋อแต่ห้าศูนย์ยังไม่ออกออกห้าสามแปดแล้ว
ออกงวดนี้
ออกงวดนี้ละมั้งเนี่ยงวดนี้ต้องขออีก <laughs> งวดนี้ต้องขออีก นะปูบอกให้เขียนคือปูปูผ่านร่างรู้ได้ไงว่าเลขอยู่กับแม่ครู เนาะปูสับขาหลอกนะ นะให้แม่ครูเขียนสามแปด แปดสามเต็มเต็มเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ให้แม่ครูแม่ครูจะขอให้นะครับวันนี้ให้ เอฟ ซี อีกนะครับอ่ะรอติดตามในคลิปต่อไปเด้อจ้ะ แม่ครูทำขันห้าขันแปดแล้ว
ทำเสร็จ
จ้ะแม่ครูทำขันห้าขันแปด โอ้
ขันห้าเฉยๆขันห้าแล้วก็หมากห้าคำ
หมากห้าคำอ๋อหมากห้าคำมีเทียนธูป
ทุกที
มีปัจจัยด้วยไหมครับเนี่ย
ไม่มีจ้ะ
ต้องใช้ปัจจัยเท่าไหร่ครับ
สิบเก้าบาท
เท่าไหร่นะ
สิบเก้าบาท
โอ้สิบเก้าบาท
อืม
เออเอาเอาปัจจัยมาใส่สิบเก้าบาท
จากออยจีเตอร์ ก็ขอให้จบ
นะครับ ถ้าถูกเลขก็ จากสิบเก้าบาทก็เป็นสิบเก้าหมื่นเนาะ
สิบเก้าล้าน
สิบเก้าล้านนะครับจะแพงหน่อยเพราะว่าถ้า ลอตเตอรี่ใบหนึ่งนี่ก็ เยอะอยู่นะครับ
เยอะ
แต่เอาค่าครูสิบเก้าบาทก่อนตอนนี้ ต่อทุนก่อน <laughs> แม่ครูก็สิบใช่แม่ครูสิบเก้าบาท
โอ้ยเมวิลาวันอยู่เรื่อยโอ้ย
เก้าบาท
สิบเก้าบาท
เมียนให้
โอ้ยไม่ต้องคิดอะไรเยอะเยอะหรอกสิบเก้าบาทก็หนึ่งเก้า
ก็เรื่อย
หนึ่งเก้า
สิบเก้าหนึ่งเก้าเอาไว้ก่อน สับคุณผู้ชมนะครับล่ำลากันไปนะครับสลิปนี้ครับเลขก็ประมาณนี้เด้อนะครับเลขงวดนี้เนาะ สาธุสาธุครับคุณผู้ชมนะครับอ่ะเดี๋ยวติดตามคลิป ขอเลขนะครับ อ่าแม่ลาวัน แม่ลาวันนะครับนะอยู่ ที่ จอมปลวกปู่พญานาคนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับอาลำลากันไปนะครับสำหรับตัวเลขนะครับเนาะเดี๋ยวติดตามคลิปหน้านะครับ สาธุสาธุคุณครับสวัสดีครับผม